สวัสดีจ้า วันนี้เชฟกระทะดำมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำไส้กะหรี่ปั๊บไส้ไก่ หอมห่วยห่วยมาแล้วค่ะ เชฟกระทะดำนะคะ วันนี้ หอมมากเลย อันนี้เป็นไส้กะหรี่ปั๊บนะคะทำจากไส้ไก่โลตัส หอมหัวใหญ่ อ๋อ แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปนะจ๊ะ พริกไทยใส่หลายๆ หอมหลายนะจ๊ะ
ใส่อะไร
ครับ แล้วก็ใส่ผงลงไปนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ผงกะหรี่โอ้ยไงทวนๆ
ที่มาของคำว่ากะหรี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้แหละผงกะหรี่มาเราใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ หอมห่วยๆจ้า
พอแล้วเนาะไม่ใส่อะไร
คุณน่ะป้าดปันผงขมิ้นว่าหินเขาดังใหญ่หินหินเลยว่าหั่นหอมห่วยห่วยพุ่นน่ะขอบพุ่นขวดลงในกระทะดำนั่นน่ะ เออ
ไม่ออกนี่
เชฟกระทะดำนะคะ ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร <laughs>
เหลือ
แล้วก็ใส่เกียร์ลงไปจ้า
น้ำหอมไปเอาซีอิ๊วขาวให้มัน
นะ ต่อไปเราก็ใส่
ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย
ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะจ๊ะ เพื่อความกลมกล่อม แล้วเราก็ใส่มันฝรั่งลงไปเลยจ้าป๊าดใส่ไก่ขึ้นหลายค่ะแถะ
พี่เอาไอ้นาฬิกาออกให้น้องหน่อย
ป๊าดอะไร
เอานาฬิกาออกให้
ตอนนี้ยังบอกว่าง
เดี๋ยวนะ ฉันยังไม่ว่างอยู่จ่ายคลิปอยู่
โอ้ยกระไดหม้อกูก็ที่ไม่เดี๋ยว
เดี๋ยว นี่ไง เราก็ผัดแบบนี้ไปก่อนนะจ๊ะมันฝรั่ง
มันฝรั่งมาหลายคน
มันก้อนใหญ่ไปไหม
บ่หลายดอก
ไม่ใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่
บ่ใหญ่ดอก
อย่า มันจะได้คำใหญ่ไง
จะทำตอนเบลอเลยเหรอ
นี่แหละ
โอ้
ไม่ อันนี้เราก็ทำอันใหญ่ก้อนใหญ่ไง ไส้เยอะ
ไม่ก็ผัดผัดผัดไปจนกว่าแบบน้องมันจะตัว
มันจะแห้ง
ๆอ๋อ
ชิ้นเล็กลง
ใช่ ถ้ามันไม่แห้งมันก็ปั้นไม่ได้หรอก
ใช่มันปั้นไม่ได้ก็ ไอ้ผัดอะไรนะผัดจนกว่า
เธอก็ไปถอดให้เขาก่อนสิมานี่ฉันจะผัดรอ
มึงใส่ไม่ไหน
นี่นะคะ เป็นไส้ไก่ของเราจ้ะ ที่เราจะไปทำเป็นไส้กะหรี่ปั๊บจ้ะ ต้องรอหัดให้ผัดให้แห้ง แห้งแบบ
ตกก่อนนะ
แห้งแห้งแบบแห้งแบบจังไหนวะ
ปั้นได้
<laughs> แห้งจนปั้นได้จนไม่มีน้ำอึดจื้อแบบนี้ค่ะ
นี่ไงฉันก็สับมันอีกที
เออ
ถ้าเธอว่ามันใหญ่
ฉันนึกว่ามันต้องบดนะฉันทำไม่เป็น
ไม่โบดจ้า
มันต้องทำแบบนี้แล้วก็ไปปั้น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 ใส่กะหรี่ปั๊บจ้ะ
สับเลยค่ะ
วันนี้เรามีหลายไส้มาก แต่ไส้นี้จะพิเศษกว่าเพื่อน ใช้เวลานานกว่าเพื่อนคือไส้ไก่ แล้วมันมีส่วนผสมเยอะมากเลยค่ะ
ชิมด้วยอ่ะ
มาชิมก่อน ชิมตอนไหนวะ ชิมตอนมันหรือชิมตอนไก่วะ
จะชิมรวมๆกันเนี่ยโดยรวมเนี่ย เป็นรสชาติแบบ
มันจางอ่ะ ต้องใส่ซีอิ๊วขาวอีกเหรอ
ใส่เกลือด้วย
ใส่เกลืออีกหน่อยนึงสิ
เกลือใส่น้ำตาล
น้ำตาลไม่ได้ปะ
เออเกลือ น้ำตาลใส่อีกอยู่ เพราะว่าไม่มีรสหวานเลย
ใส่เกลือใส่น้ำตาล
เธอใส่หรือยังน้ำตาลเธอยังไม่ใส่เลยอ๋อใส่อีก
ใส่นิดนึง
มันจืดอยู่ ไส้มันต้องเข้มข้นไหม
จืดอยู่
จืดแล้วนะ
มันต้องเข้มข้นนั่นแหละ
มันต้องแบบว่ารสเข้มข้นไหม
ต้องหวานๆเค็มๆแบบ
ใช่มันต้อง
พริกไทยแบบ หรือพอละ
พริกไทยอีกมันต้องการ
พริกไทยอีกโลดมันบ่อันนั้น
ให้มันมีกลิ่นฉุนเค็ม
ใช่มันจะกินพริกไทยอีกหน่อย
แต่กะหรี่ไม่ต้องใส่ละ
ไม่กะหรี่ไม่ต้องใส่แล้ว
พอแล้วเนาะ
เออกะหรี่มันได้กลิ่นแล้ว นี่ไงพริกไทยมันทำให้เราหอมเนาะ เวลาผัดไปมันก็หอมขึ้น เริ่มแห้งแล้วจ้า เริ่มแห้งแล้วจ้า
นี่มันไม่ถึง
เริ่มแห้งแล้วก็หอม เชฟกระทะดำ อันนี้เป็นทำครั้งแรกนะคะ แต่ว่าอร่อยเหมือนทำเป็นมืออาชีพเลยค่ะ ถ้าใครได้กลิ่นก็จะบอกว่าหอมมากเลย เดี๋ยวเราจะไปปั้นกันแล้วค่อยมาถ่ายอีกนะคะ คลิปนี้พอก่อนนะคะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องหวัดดีเด้อ
ไม่โพสนี่แมงลิงนะ
เอาเธอก็เอาขวดก่อนปะ
เอาเธอก็เอาขวดสิ
บอถ่ายคลิปมันวาง
เออมันก็จะไม่สวย
เอาไว้แกเฝ้าทายก่อนน่ะ
ก็ถ่ายไปก่อนเนี่ย ก็ถ่ายแล้วในคลิป การนวดแป้งทำ เอ้า อันนี้มันแผ่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่าเราทำอย่างนี้ไว้ก่อน
ยังไม่ได้ตัด
อ๋อ เราก็ค่อยตัดอีกรอบนึงนะคะ ตอนนั้นเราไม่ทำไม่เป็น เราก็ปั้นเลย
อันนั้นมันปั้นสิบค่ะอันนั้น
อ้าวเหรอ อันนั้นมันปั้นสิบ
มันคนละอย่างกัน
อันนี้กะหรี่ปั๊บอะไร
ใช
ฮะ
่
คนเจ้าของก็มาหาออเดอร์อยู่สนามตะกร้อให้นะ
เออ เธอก็ไม่หาออเดอร์ให้ น้องนุ่งหน่อยนะเธอ
พูดอีก
ใครล่ะ
กระเจี๊ยบบ่ลูก
กะหรี่ปั๊บขายอุดหนุนบ่
มาแม่ อุดหนุนบ่นี่กะหรี่ปั๊บ เขาเฮ็ดกะหรี่ปั๊บนี่มามา
ว่ากินเตือนมาตำบักหุ่งกับยางแบบ
โอ้
โอ้ยบ่ว่างเด้อ
ยกะเบิ่งแน่มาเบิ่งแน่หมู่เฮ็ดอีหยังอยู่นี่ทั้งยากถ่ายคลิปอยู่นี่
ตายโลดอยากได้บริษัท
เอาเจ๊จะมาจากโมงจะคือมาเร็วแท้นี่
มาหอดแล้ว
โอ้จะมาฮอดแล้ว พอดีไอ้นุชมีออเดอร์จันขนมกะหรี่ปั๊บกะหรี่แป๊บนี่แหม ก็เลยมาปั้นช่วยเขาได้นี่ข่อยก็อยู่พี่ เจ้าคือจะกินตะเว้นแท้
มากินตะเว้นตัวฝากกินเปล่าแล้วว่า
เห็นไหมไม่ได้โรยแป้ง
ให้ข่อยไปตำสู้กินอยู่หวะ
อยากมากับมามาย่างเนื้อนี่มา
โอ้คือเป็นตาฮ้อนแท้สูย่างเนื้อว่าซั่น
มาจิตำสู้กินนะตัวย่างเนื้อมา
โอ้เฮ็ดบาปข้อยเนาะข้อยคือเป็นตาฮ้อนแท้ เจ้าสิย่างเดี๋ยวนี้เลยบ่เดี๋ยวนี้พี่แอลมีงานบ่นั่นพี่แอลมีงานบ่นั่น
เออ บอบอบอ
พี่แอลบ่มีงานแม่นบ่
เออ
มันไม่ใส่แป้ง
กินได้ข้าวเดียวกินได้ปลาโดนเพื่อนนี่นะ
โอ้มื้ออื่นมีงาน กินได้บ่โดนเว้าปานเฮากินโดนเนาะ โอ้ยเจ๊แอล
มาแก ก็คนมาย่างอะไรแท้
พี่น้องมาเบิ่งการปั้นกะหรี่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมาเบิ่งการปั้นกะหรี่เด้อจ้า
ใช้วาจาไม่สุภาพแบนคุณไปเลย
เอา แล้วจะบอกว่าอะไรงั้นน่ะ ฉันจะเรียกขนมอะไรอะล่ะ
คุณจะต้องพูดให้มัน
ปั๊บ
คุณจงพูดให้มันจบ
กะหรี่ปั๊บ
อืม
สวยงามมากอันนี้เป็นไส้มันม่วงจ้าไส้มันม่วงนะจ๊ะ กะหรี่ปั๊บ
อืม
อย่างดอกอันมันม่วงกะติดน้ำหนักเอิกกระพองคนปั่นกัน
เดี๋ยวมันบอล เอาคลิปไหมคลิปไหม
เอามาเอามาคือวิธีปั้นกะหรี่ปั๊บนะคะกะหรี่ปั๊บ
เจ้า
เธอจะลองทอดดู
เห็นว่ามันจะเป็นคนหอย
จากกล้องละจักบาท
กล่องละ50 บาทจ้าสนใจไหมคะเอารวมไส้ได้นะจ๊ะ
ได้จักอัน
ได้10 อันบุญ
10 อันจ้า10 อันหนุนได้ตั้งเยอะ
เอา
กินจนอิ่มกินจนอิ่มจ้า
ขาดทุนนี่คนขายนี่
กินจนอิ่มจ้า กินจนอิ่มจ้า10 ก้อนนู่น มาดูก้อนสิก้อนเนี่ยดูก้อนสิเนี่ยดู
เอาบอกกินได้ยิ่งแหม
ฮะ
ฟรีไม่ได้หรอคะ
โอ้ยจะมันฟรีอีหยังเขาก็เฮ็ดขายแล้วว่างหันเขาฟรีโดนแล้วเขาฟรีดูแล้ว
เพชรกินอะไรวะ
เขาก็สิแถมให้ฟรีอยู่ดอกซิมอ่ะ อันนึง
อันนั้นก็ลงเรือค่ะ
ครึ่งชิ้น
ฉันต้องขอการไม่ที่ลงเรือ
โอ้ยห่วยมาหันแล้วบ่ได้ซิมน้ำหมู่บ่สุ แล้วค่าไปใส่
แอร์มู
ไม่ได้บอก
หัวเราค่ะ
เอาตอนนั้นย่านบ่แซ่บเขาเลยบ่กล้าไปให้เจ้ซิมแล้วเนาะเขาเฮ็ดเที่ยแรกเด้นั่น
ที่มูจะไม่ได้เอาจากคนจะได้
มันบ่นั่นน่ะมันบ่กลม มันใหญ่โพด
มันเป็นยาวแม่นบ่
แม่นด้วย
ไอ้มันเป็นลีโพดมันยาว
ช่วงหน้าข่อยมักรุดออกจากเสียแม่ก็เลยไปซื้อเปิดเนี่ยถุงผ้า
มันยาวเกินไง
เวลาเขาเครื่องปั้นนะ เออ
เจ้าสิใส่ฟองน้ำให้หยังเจ้านมใหญ่อยู่แล้วสิใส่ให้หยังฟองน้ำ
เขา
เอาโนดเอา
ว่าจะได้ไม่ได้ก็
นี่ใส่ไป
มื้ออื่นมีงานอยู่
สูว่ามีงานมา
วันนี้ไม่มีงานสุกัญญาพรุ่งนี้มีอยู่ไปรับพรุ่งนี้แต่วันนี้ไม่มี ว่างจนถึงพรุ่งนี้ตอนเขาไปรับงานเขารับช่วงเช้าใช่ไหม10 โมงใช่ไหม
ซิลเวอร์บ่
ซิลเวอร์ล่ะ พี่แอลงานแต่งเจ้าหลายบ่ อ๋อ น่าสิหลายติ งานแต่งพี่แอลแน่น เจ้ายังบ่ทันรับงานหรือว่าเจ้าตั้งอันบ่มีมื้อนี้ เอาเน็ตขึ้นไปไสล่ะ
เน็ตแล้วกัน
เป็นจังซี่
เน็ตเสียตัวนั้นพี่โรด
เออ
เน็ตหลุดหรือเปล่า ว่าหั่นตะแลดตะแลดอยู่
ก้อนหนึ่งได้กี่ชิ้น
จากเมื่อกี้เลย เมื่อกี้มันยาวกว่า
เออ มือมาหันมันยาวแม่นบ่ อะไรเหรอคะ กำลังถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
อีเตี้ยนเป้าไข่ไป
บ่
บ่ มันยังหุ่มๆ อยู่ คิงหุ่มๆ อยู่จ้า ไม่ได้ไปโรงเรียน
อ่ะ อีเตี้ยนเซาไข่ไป
บ่ อันนี้เป็นไส้มันม่วงนะคะ ว้าว น่ากินจังเลย น่ากินมากเลย กินเลยค่ะ <laughs> มันฮ้อนนะเธอ เธอจะไปกัดกินอย่างนั้นไม่ได้นะ สูมึงอย่าเฮ็ดบ่เป็น ไปแต่งให้เอื้อยนะ
ดอกทานตะวัน
พี่โรดเจ้าอย่ามาหัวหลอกข่อยเด้อ
ดูของหนู
พี่โรดเจ้าเบิ่งของไอ้อ๋อม
ดอกทานตะวันเนาะ นี่ไส้ไก่เหรอ
แล้วเบิ่ง
พี่จะชิมไส้ไก่
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เออ น่าจะใช่ แล้วเบิ่งของเอสุเอ็ด
ถ่ายให้ดูไส้ไง เนี่ย โอ้ หอมห่วยๆ เลยจ้า ควันออกถ่วนๆ เลย